เทคนิคที่เราจะทำดูหิน ดูหิน ดูมือ และดูหินใหญ่มาก คือเนียนนะคะ มีความภูมิใจเล็กน้อยว่า เอ้ย ผิวเขาเนียนใช้ได้ แล้วก็ขนาดก็ เล่นได้แล้วล่ะ ขาดผู้ชายสัก4 คน <laughs> ช่วยพี่แก้วเปลี่ยนดินนิดนึง นะ แล้วก็เดี๋ยวจะคัดกิ่ง อันนี้ก็คือ ต้นเสียบราก กลืนแล้วนะ คือ อะไรทำให้กลืนรู้ไหมเทคนิคก็
ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แก้วด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ จะพามา ทำอะไรกันหรอ หัวข้อวันนี้นะคะ พอดีว่ามีน้องคนนึง เมื่อวานนี้นะคุยกัน เขาถามว่าพี่แก้วครับ ทำไมอ่ะไม้เกาะหินของพี่แก้วเนี่ย พี่แก้วชอบทำไม้เกาะหินใช่ไหมแล้วก็พี่แก้วว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวเองอะทำไม้เกาะหินเวลาหินใหญ่ๆอะคือนึกออกไหมคะ หินเล็กเนี่ย เราอะก็ไม่ชอบเขาอีกแหละ คือมันเล็กไง อยากทำหินใหญ่ๆ ผมเห็นหินที่บ้านพี่แก้วอะหินใหญ่ๆหลายหินอะแล้วทำยังไงอะครับ ซื้อมาแล้วทำยังไง บอกก็เกาะค่ะ แล้วเกาะยังไงอะครับ คือมันใหญ่มากอะ ในความรู้สึกของผู้ชายก็ยังรู้สึกว่ามันใหญ่ แล้วผู้หญิงตัวเล็กๆอะเกาะหิน เขาเรียกอะไรนะ เกาะไม้ยังไงอะครับ คือถ้ามันสูงมากๆ เช่น50 เซน 30 เซน หรือ แม้กระทั่งแบบว่า60 เซนอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำยังไงอะครับ ผมอยากรู้อยากรู้เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวชมสวนแป๊บหนึ่ง นี่จะบอกว่าชบาเราอะ มันแตกแล้วนะ แล้วก็ไอ้นี่ก็แบบว่าน่ารักนะ แตกปุ๊บมีดอกปั๊บ อันนี้เมลอน นะคะ อ่ะ ทีเล็กซ์ของเราก็โตแล้วนะ เห็นไหมว่า แตกยอดอ่อนแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่า หินสูงๆทำยังไง เดี๋ยวดูนะ คือของสะสมมันเรี่ยราด ฝั่งนู้นคือนางฟ้าฝั่งนี้คือ <laughs> ความรกค่ะ มันคือนารก <laughs> ไม่ใช่นารก นี่คือสวนรกๆ เห็นหินก้อนนี้ไหมคะ สวยนะ นี่คือหินชั้นค่ะ รับมาน่าจะประมาณ5 ปีแล้วล่ะค่ะ คือไม่ใช่เอาหญ้าเกาะหินเด้อ มีโครงการจะทำอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวยังไม่ได้ทำก็เป็นคำถามว่า เฮ้ย แล้วมันใหญ่ขนาดนี้หนักไหม โคตรหนักค่ะพี่น้อง หนักมาก มันไม่ใช่หนักธรรมดา หินชั้นสวยนะ ขออนุญาตถอนหญ้า ที่เราชอบหินชั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขามีร่องตรงนี้ค่ะ เวลาเราเกาะหินนะเราชอบจะเอารากลงเข้าไปตามร่องนึกออกไหมคะ เพื่อความสวยงามนั่นเอง แต่มากไปกว่าความสวยงามนั่นก็คือ การที่เราทำให้รากเราคดงอไปมา มันจะทำให้มันแน่นหินมากขึ้น เพราะปัญหาหนึ่งในการเกาะหินก็คือ ถ้าคุณเกาะตรงๆแล้ว ถ้าคุณเกาะตรงๆแล้ว รากเขาจะถ่างค่ะ เขาจะตีออกได้ง่าย แต่ถ้าเกิดรากมัน มีความงอนึกออกไหมคะ เขาจะหนีไม่ออก รกนิดนึง <laughs> อันนี้ เดี๋ยวจะตี คนงาน เขาทำกิ่งหนึ่งเราหัก เห็นไหมคะ อันนี้คือ ไม่เห็นใช่ไหม มันคือมะนาวเทศ เอาสาธุ สาธุค่ะ มะนาวเทศ ถัดไปคือ มะขาม มะขามเกาะหิน อุ้ย เดี๋ยวโชว์หินก่อน หินเขาสวยนะ เห็นไหมคะ น้องถามว่า พี่แก้ว คือหินมันสูงอะนึกออกไหมคะ หินมันสูงอะ เราจะทำยังไงอะครับ เวลาเกาะหินสูงๆอะเช่น 30 เซนอย่างเงี้ย แล้วเราต้องรอให้รากยาว 30 เซน ถ้ารากของไม้เนี่ยยาว 30 เซน แล้วก็แปลว่า ไม้ของเราอ่ะมันก็ใหญ่สิ แล้วรากมันก็แข็งอ่ะ มันจะเกาะได้ยังไง อันนี้ก็เป็นมะขาม เกาะหิน เห็นภาพรวมไหมคะ เห็นภาพรวมๆเนาะ ตรงนู้นหน้าไม้มันอยู่ตรงนู้น คือวิธีการทำของพี่แก้วเนี่ย อันดับแรกเลยก็เอากระถางเนี่ยนะ มาวางไว้บนดิน นะคะ แล้วใส่ดินที่ดี วางหินให้ได้ตำแหน่ง พอได้ตำแหน่งแล้วก็ใช้ต้นไม้ที่เราต้องการ เช่นมะขามเนี่ย ต้นเท่านี้แหละ รากมันก็จะยาวประมาณ 10 เซน พอรากมันยาว 10 เซน แล้วเราทำยังไงต่อไปอะเหรอคะ เราก็ กองดินขึ้นมาค่ะ กองดินขึ้นมาสูงประมาณ 20 เซนเพื่อล่อรากเขานึกออกไหมคะ แล้วก็มัดรากในส่วนที่เราต้องการ แล้วก็ส่วนที่เขายาวเท่านั้น เน้นจำนวนราก 2 ก็คือเน้นมัดหินให้รอบ แล้วค่อยๆใช้ความพยายาม ไม่ได้ใช้ความพยายามเท่าไหร่หรอก ใช้ความอดทน <laughs> ทุก 6 เดือนก็เปิดดูว่ารากเขาหนีหินไหม แล้วเขายาวลงมาเพิ่ม อย่างต้นนี้นะคะ เป็นมะนาวเทศเกาะหิน หินก้อนนี้ก็ดูขนาดนะ ดูมือนะ น่าจะสูงประมาณ 70 เซน แล้วเกาะตรงนี้นะคะ ความสูงของตรงนี้ก็คือ 30 เซน 30 เซนเริ่มมาจากตรงไหนคะเริ่มมาจากตรงนี้เลยค่ะ มุมตรงนี้ เห็นไหมคะมันเป็นมะนาวเทศเกาะหินนะเนาะ รากก็ไม่เยอะนะมีแค่4 เส้น เริ่มแรกเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้คุณนึกออกไหมคะมะนาวเทศอ่ะมันจะใหญ่ได้ยังไงล่ะคะมันเป็นไม้ที่โตช้ามาก ใช้ประมาณไม้จิ้มฟันแหละแล้วรากเขาอ่ะก็ประมาณ ก็เล็กมากนึกออกไหมคะแล้วค่อยๆเกาะเสร็จก็รัดค่ะรัดให้เขาแน่น พอรัดเขาแน่นแล้วเขาก็จะเลื้อยลงข้างล่างพอเลื้อยลงข้างล่างเราก็ สร้างเว็บให้เขา อย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเข้าไปในร่องแล้ว ปรีชีพมากเลยนะโดนมะนาวขวดหน้าอยู่ มันก็จะเข้าไปในร่องหิน เข้าใจปะ นึกภาพตามนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ โอ้ย มันเป็นคลิปที่พีชีพมากเลยนะคุณรู้ใช่ไหมว่ามะนาวเทศเนี่ยมันมีหนามตรงไหนบ้างโอ้ย นั่นแหละค่ะแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเลื้อยลงมาอันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดู ว่าเขาเลื้อยมายังไง เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นหรอ รากแค่4 เส้นเองแต่ แน่นสนิท เห็นไหมคะ ค่อยๆมัดค่ะค่อยๆมัดพอตามขนาดนะคะถ้าขนาดแค่ไม้จิ้มฟันก็ใช้ยางรัดแกงได้แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาใช้ เขาเรียก ยางใน ยางในมอเตอร์ไซค์ ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมานะคะต้นนี้ก็ยังไม่โตแหละก็จะวางอยู่อย่างนี้ ความใหญ่เขาก็ประมาณนิ้วโป้ง ประมาณนิ้วโป้งเองไม่ใหญ่ นะคะต้นนี้เห็นไหมใหญ่อย่างนี้นะ5 ปีแล้วเด้อ จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้ ต้นนี้ขยับแค่2 ครั้งนั่นเองและไม่มีการเปลี่ยนดิน นะคะมันเคยอยู่ใต้ต้นไม้ มันเคยอยู่ใต้ต้นนี้ถ้าใครที่เคยมาสวนพี่แก้วจะรู้ว่าเขาเคยตั้งอยู่ตรงนี้โดนหมกหญ้าไว้อยู่ แล้วพอมีการจัดสวนใหม่ เขาก็โดนอับเปหิมาอยู่ใต้ต้นมะม่วงแทนอย่างนี้ดูรกมากเลยแต่มีขุมทรัพย์อยู่ข้างล่าง <laughs> จริงๆเราอยู่กับธรรมชาติแล้วเราจะให้เขาผิดธรรมชาติทำไม นี่ละโกค่ะรอเสียบ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งก็ใช้ทำนองเดียวกันก็คือ ตั้งหินขึ้นมาวางต้นไม้แล้วก็ล่อเขา นะคะอันนี้ก็คือบรรดาหินทั้งหลายที่วางระเกะระกะ คือ บรรดาคนงานเขาก็วางนะดีที่ยังหัวไม่หักมีต้นมีก้อนหนึ่ง อยากฆ่ามันทิ้งมากเลยแต่ฆ่าไม่ได้มันผิดกฎหมายเดี๋ยวติดคุกเห็นไหมว่ายอดมันหัก <sighs> เครียดมาก ตอนนี้ค่ะเป็นมะขามเพาะเม็ดเช่นกันเกาะหินใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะ ต้นนี้อายุน่าจะประมาณ7 ปีเห็นความเหลืองของเขาไหมคะจริงๆเหลืองเพราะว่าเขาไปอยู่ใต้โรงรถมาไง แล้วกว่าจะมีผู้ชายฉกรรจ์มาได้ถึง2 คนรวมตัวกันก็คือวันอาทิตย์ก็คือน้องชายกับ คุณสามีมาแล้วก็ช่วยกันยกขึ้นมา ลำพังตัวพี่แก้วเองโอ้ไม่สามารถเห็นไหมคะว่า เราจะต้องรัดเขาตลอดเวลาเพราะเขามีความเด้งออกตลอดเวลาถ้าตรงไหนที่ยังเป็นซอก ใช้ โฟมบางคนก็ใช้ยางแล้วแต่ตอนนี้ผ่ารากด้วยนะเห็นไหมคะว่าเขาแยกออกจากกันมะขามผ่ารากได้เด้อรากไหนที่เขาโดดมากนะคะอย่างเช่นนี้ก็น่าผ่า เดี๋ยวเขากลืนเห็นไหมคะเดี๋ยวเขากลืนเอง ดูแทบไม่ออกนึกว่าแยกมาจากกันจริงๆแล้วเขาโดนผ่า ต้นนี้เพาะเม็ดค่ะแล้วก็เกาะหินไว้ แดดมา แดดมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งตรงนี้เป็นไซต์งานก่อสร้างซึ่งในช่างยังไม่ว่าง ในช่างรับงานอื่นอยู่ในช่างก็เลยไปทำที่อื่นอยู่อย่างเนี้ยเห็นไหมคะว่าหิน ใหญ่ใหญ่ คุณดูขนาดรองนะขนาดรองนี่มัน60 เซนถูกไหมแล้วคุณก็นึกสภาพหินกันแล้วกันว่ามันจะหนักกี่กิโลด้านด้นไปซื้อที่ น่าจะจำไม่ผิดก็คือเขาแล้งแหละ เนี่ยค่ะ5 ปีที่แล้วแล้วก็เอามาเกาะอย่างที่บอกก็คือใช้มะขามเพาะเม็ดแล้วก็เกาะหิน ส่วนมากพี่แก้วจะถนัดใช้ต้นเพาะเม็ดนะอุ๊ยติด ถนัดใช้ก้นเพาะเม็ดเพราะว่าอะไรเหรอคะเพราะว่ามันมีความยั่งยืนไง มันมีความยั่งยืนส่วนอันนี้ก็มะสัง ไอจัง เห็นมะสังไหมมะสังตอนนั้นเกาะหินอยู่นะ โอ้ my god โอ้ เล่นแต่ไม้หนามแล้วก็มาบ่นว่าตัวลาย คืออะไรแก้วสุพรรณอันนี้เห็นไหมคะว่า ให้ดูข้างหลังเราไม่เปิดเด้อ มุมนี้สวยเนาะเป็นมุมหลบหนามไงใช้ให้แพทถ่าย เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะว่า พี่แก้วใช้ เขาเรียกยางในรถกับอะไรก็ได้ที่เป็นพลาสติกเพราะว่าพลาสติกเนี่ยมันจะนิ่มไงมันจะไม่ทำให้รากเราขาดถ้าเราใช้ลวดหรือของที่แข็งเนี่ยรากเราอาจจะขาดได้นะจ๊ะ เอาล่ะแล้วก็มีมะขามอีกต้นหนึ่ง ที่ ไม่ได้เป็นมะขามเพาะเม็ด เป็นมะขามเสียบราก มีหลายคนถามว่า มะขามเสียบรากเอามาเกาะหินได้ไหมได้ทำอะไรก็ได้ทั้งหมดแล้วค่ะคือ หลากหลายเทคนิคที่เราจะทำดูหิน ดูหินดูมือ และดูหินใหญ่มากคือเนียนนะคะมีความภูมิใจเล็กน้อยว่าเอ้ยผิวเขาเนียนใช้ได้ แล้วก็ขนาดก็ เล่นได้แล้วล่ะ ขาดผู้ชายสัก4 คน ช่วยพี่แก้วเปลี่ยนดินนิดนึง นะแล้วก็เดี๋ยวจะคัดกิ่ง อันนี้ก็คือ ต้นเสียบรากกลืนแล้วนะคือ อะไรทำให้กลืนรู้ไหมเทคนิคก็คือ เวลาค่ะ <laughs> คุณลองเสียบมันทิ้งไว้สิ สัก 5-6 ปีเดี๋ยวมันก็กลืน แล้วว่าเล่นบอนไซอ่ะ อย่าใจร้อน บอนไซเดอร์ไม่ใช่บอนไว หาทางไปไม่ถูก ชี้ แม่ร้อน เอาละค่ะ ขอบคุณที่เดินตามแก้วมาตลอด เหนื่อยนะเนี่ยร้อนร้อน หินจะเห็นได้ว่าหินกระจัดกระจายไปทั่ว บ้านเพราะว่าเป็นคนรักหินไง เป็นคนชอบไม้เกาะหิน แอบมาข้างหลัง ให้มาดูโกดังเอ๊ะหรือซ่องสุมหรือ นี่ก็จะเป็น หินเล็กหินน้อย หลายๆก้อนที่และกระถางทั้งหมดที่โดนรวบรวมมาไว้ตรงนี้ ใครๆก็บอกว่าบ้าหรือเปล่าเอาหินมาไว้ทำไม ก็ยอมรับค่ะว่าบ้าบอนไซ <laughs> แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนนะก็คงบ้าด้วยกันแหละไม่ได้บ้าคนเดียวเนอะ มีหินหลายก้อนที่ชอบมากๆและมีหินคอไม้อยู่อันนึงก็ยังพยายามหา ไม้มาเกาะอยู่ นี่เป็นไม้ที่สะสม หินชั้นไม่เคยขาดเลยนะหินชั้นเนี่ย คือยังไงก็ต้องเป็นหินของฉันต้นนี้สวยมากเลยนะแต่มันโดนทับ เอาล่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะคะขอให้มีความสุขกับการเล่นไม้ค่ะบอนไซความสุขของบอนไซก็คือการรอคอย นะคะ ผลของการรอคอยเนี่ยมันมีความสุขเสมอ ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะคะ บ๊ายบายไว้พบกันใหม่ค่ะ
Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Kinda busy. Kinda busy. Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Just a second, it's my favorite.
Shut up!